ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ undertale Alternative Universe Story ในตอนของ Missing Scarf ผ้าพันคอที่หายไป บทนำของเหตุการณ์ Missing Scarf มันคือเหตุการณ์ที่ตัวละครจากโลกคู่ขนานหลุดเข้ามาในจักรวาล UT ซึ่งมันเป็นไทม์ไลน์แยกณช่วงเวลาที่ฟิกนั้นยังอยู่กับแซนภายในเมืองสโนดิน และมันคือเส้นเวลาที่ฟิกได้ทำการผูกมิตรกับแซนและพาเพลัสได้สำเร็จ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเหล่าตัวละครที่มาจากต่างมิตินั้นเผลอหลุดเข้ามาในจักรวาล UT สองคนแรกก็คือแซนและพาเพลัสจากจักรวาลสวัฟเฟล แซนและพาเพลัสจากสวัฟเฟลทั้งสองนั้นถือว่าได้ทำการผูกมิตรกับแซนและพาเพลัสจาก UT เรียบร้อย เพราะถ้าหากทั้งสองไม่ถูกกันคาดการณ์ว่าบ้านของแซนอาจจะแตกก็เป็นได้ เนื่องจากพวกสวัฟเฟลนั้นภายในเนื้อเรื่องไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับแซน UT มันเลยเห็นว่าบ้านของแซนมันดูเรียบร้อยปกติดี จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ Missing Scarf เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะเครื่องจักรปริศนาภายในบ้านของแซนนั้นเกิดทำงานขึ้นมาเลยทำให้มีตัวละครมากมายหลุดเข้ามายังมิติของ UT แน่นอนว่าคู่แรกคือพวกสวัฟเฟล และเหตุการณ์ต่อมาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ภายใน comic นั้นพาเพลานั้นพบว่าผ้าพันคอของเขานั้นหายไป จึงมาขอร้องแซนและฟิกซ์ให้ออกตามหาผ้าพันคอที่หายไป ฟริกนั้นเป็นคนออกตามหาทั่วทั้งบ้าน โดยที่มีแซนคอยช่วย แต่ทว่าเจ้าโตก็ขี้เกียจนิดหน่อย หลังจากที่พวกแซนและฟิกซ์ออกตามหาผ้าพันคออยู่สักพัก มันก็ถึงเวลาที่พวกเขานั้นต้องกินข้าว แน่นอนว่าคนที่ทำอาหารให้ก็คือพาเพลัส ในระหว่างที่พาเพลัสนั้นกำลังโวยวายใส่แซนอยู่นั่นเอง ฟิกนั้นก็สังเกตเห็นว่ามีคุกกี้ชิ้นหนึ่ง มันได้ถูกพลังเวทมนต์บางอย่างดึงเข้าไปในห้องใต้ดิน ในจังหวะที่คุกกี้นั้นมีการขยับเกิดขึ้น ฟิกนั้นได้เรียกแซนและพาเพลัสให้มาดูด้วยเช่นกัน คุกกี้ชิ้นนั้นถูกพลังเวทมนต์บางอย่าง ดึงลงไปภายในห้องใต้ดินที่มืดมิด มันเลยทำให้แซนและพาเพลัสต้องลงไปสำรวจพร้อมกับฟิกเช่นกัน ทั้งสามได้ทำการสำรวจภายในห้องใต้ดิน ซึ่งมันเป็นห้องเก็บของเก่าที่มันมีเครื่องจักรของแซนอยู่ภายใน แน่นอนว่าเพราะเครื่องจักรเครื่องนี้มันเลยทำให้เหล่าตัวละครจากต่างมิติหลุดเข้ามาใน UT นั่นเอง ในระหว่างที่แซนและพาเบลัสนั้นกำลังตามหาอยู่นั่นเอง ฟิกก็ได้พบเจอกับ monster โครงกระดูกคนหนึ่ง ที่กำลังหลบซ่อนอยู่ในความมืดมิด โครงกระดูกตนนั้นในระหว่างที่กำลังรับประทานคุกกี้อยู่นั่นเอง เธอก็ได้ไปสบตากับฟิกซ์โครงกระดูกสาวพยายามบอกกับฟิกว่าเธอนั้นไม่ใช่คนเลวพร้อมแนะนำตัวเองไปว่าเธอชื่อว่าเมล เมล the Skeleton และเมื่อฟิกได้ยินแบบนั้นจึงกำลังจะตะโกน แต่ก็ถูกเมลขอร้องว่าอย่าตะโกนได้โปรดประมาณนั้น ก่อนที่ฟิกนั้นจะยอมใจเย็นลงและทำการพูดคุยกับเธอ เมลนั้นสงสัยว่าตัวเองมาอยู่ที่แห่งนี้ได้อย่างไร ซึ่งทางด้านของฟิกไม่ทันได้ตอบอะไร ก็ได้ถูกพลังเวทมนต์บางอย่างตรึงร่างของเมลเอาไว้เสียก่อน แซนยูทีและพาเปลัส พวกเขาได้พบเจอกับโครงกระดูกคนใหม่ ที่อยู่ภายในห้องใต้ดิน ควบคู่กับความรู้สึกที่เรียกว่าเดจาวูขึ้นมาในทันที พวกเขานั้นเคยพบเจอกับสวัฟเฟลมาก่อน เลยทำให้ทั้งสองนั้นไม่ได้ตกใจอะไรมาก หลังจากนั้นแซนและพาเปลัสก็ได้พูดคุยกันพร้อมกับฟิกซ์เกี่ยวกับการพบเจอโครงกระดูกคนใหม่ เธอคนนี้เป็นโครงกระดูกที่ตัวเล็ก และเหมือนจะมาจาก Black AU หรือก็คือ AU สีดำเพราะธีมของเธอนั้นเป็นสีดำซะมากกว่า ข้อสรุปจากการถกเถียงกันของทั้ง 3 คนแซนยูทีตัดสินใจโทรหาพวกสวัฟเฟลให้มาช่วยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าการพบเจอกับตัวละครต่างมิติแซนคลาสสิกนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องในการจัดการกับปัญหาพวกนี้สักเท่าไหร่ เลยทำให้แซนนั้นขอตัวออกไปคุยข้างนอก ทิ้งให้พาเบลัสและฟิกซ์คอยพูดคุยกับเธออยู่สักพัก เมลนั้นสงสัยว่าเธออยู่ที่ไหน ที่นี่ไม่ใช่โลกของเธออย่างแน่นอน พร้อมกับอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือ เหมือนกับว่าตัวของเธอนั้นเป็นตัวตนเดียวที่ไม่ได้มีอยู่ในจักรวาลต่างๆ และเมื่อพาเบลัสได้ยินคำถามเช่นนั้น เลยทำให้เขานั้นตอบเมลกลับไปด้วยความรู้สึกที่เรียกว่าอีหยังวะคำพูดของพาเบลัสนั้นมันทำให้เมลนั้นเกิดเป็นลมขึ้นมาเพราะแม่งไม่เข้าใจเลยแม้แต่นิด ก่อนที่แซนนั้นจะเดินลงมาพร้อมกับเห็นว่ามันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นพาเบลานั้นขอให้แซนทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทั้งสามนั้นจะพาเมลขึ้นมาข้างบน และทำการพูดคุยแซนยูทีได้ถามคำถามกับเมลไปคำถามหนึ่งประมาณว่า เธอนั้นจำอะไรได้บ้างหรือเปล่า ก่อนที่เธอนั้นจะมาที่แห่งนี้ เมลนั้นตอบกับแซนยูทีไปประมาณว่า เธอนั้นจำไม่ค่อยได้ ทุกอย่างมันค่อนข้างจะเลือนลาง ก่อนที่เธอนั้นจะมายังที่แห่งนี้ เธอนั้นเหมือนจะเห็นสีสันต่างๆ ก่อนที่มันนั้นจะหายไป อิงแซนมันเผลอทำสีหกหรือเปล่าวะ ไม่น่าเกี่ยววะ ก่อนที่เธอจะตอบแซนยูทีไปอีกเรื่องหนึ่งว่า ตอนนี้พวกเรานั้นยังอยู่กันดีหรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือใช่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น ก่อนที่บทสนทนาต่อมาจะเป็นการถามคำถามถึงสถานที่ของเมลมาก่อน ซึ่งเธอก็ตอบกับแซนยูทีไปประมาณว่า สถานที่แห่งนี้นั้นคล้ายคลึงกับที่ที่เธออยู่ แต่มันแตกต่างจากเดิม ก่อนที่คำถามนั้นจะหยุดลง เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน คนคนนั้นก็คือสวัฟเฟลพาเปลัส หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือลัส โดยบุคลิกของตระกูลเฟลทั้งหลาย เลยทำให้ลัสหรือก็คือสวัฟเฟลพาเปลัส มีบุคลิกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขานั้นเข้าไปหยอกล้อกับเมล ก่อนที่เมลจะตอบโต้โดยการใช้กระดูกเวทมนต์นั้นเข้ามาจ่อหน้าของลัส ซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่มีความกลัวแม้แต่นิด ก่อนที่เมลนั้นจะได้ทำอะไร ก็ถูกพาเปลัสยูทีนั้นขัดจังหวะไปเสียก่อน พาเบลัสพยายามบอกให้เมลนั้นใจเย็นลงก่อน เพราะลัสเป็นเพื่อนของเขาเอง รวมถึงเป็นคนที่มาจากจักรวาลอื่น ซึ่งมันก็ทำให้เมลนั้นตกใจอยู่เล็กน้อย และในจังหวะนั้นเจ้าลัสก็ได้ทำการพูดคุยกับเธอ ประมาณว่าในรอบนี้ที่ได้พบเจอกับตัวละครแปลกประหลาด ครั้งนี้ดูน่ารักกว่าเดิม ด้วยตระกูลเฟลที่แม่งปากหมาอยู่แล้ว มันได้ทำให้ลัสนั้นแซวเมลอยู่เรื่อยๆ ทั้งเรื่องของผ้าพันคอและบาดแผลบนใบหน้าของเธอ ซึ่งปฏิกิริยาของเมลนั้นถือว่าเป็นการตอบโต้ของนักฆ่าได้อย่างดี เมื่อเมลได้ยินสิ่งที่ลัสพูดขึ้นมา มันทำให้เธอนั้นโกรธไปอย่างมาก ด้วยความรู้สึกที่ว่าเหมือนเธอนั้นโดนดูถูก จึงทำให้เมลได้ทำการเข้าโจมตีใส่ลัส แต่ก็ถูกพาเบลัสยูทีเข้าขัดจังหวะเสียก่อน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น แซนยูทีก็ใช้เวทมนต์ตรึงร่างของเธอเช่นกัน แซนยูทีเขานั้นพยายามพูดคุยกับเมลและบอกให้เธอนั้นใจเย็นลง แต่ทว่าพลังเวทมนต์ของเมลนั้นสามารถเคาน์เตอร์แซนยูทีได้เช่นกัน พลังเวทของเธอได้ทำการตรึงร่างของแซนยูทีและพาเบลัสเอาไว้ทำให้ทั้งสองนั้นขยับตัวไม่ได้ และเมื่อลัสเห็นดังนั้นทำให้เขานั้นรีบเข้าไปโจมตีใส่เธอ ซึ่งเธอก็บอกให้พวกแซนยูทีนั้นอยู่นิ่งๆเอาไว้ และทั้งสองนั้นก็ทำการต่อสู้กัน ภายในการต่อสู้ระหว่างลัสและเมล ทั้งสองนั้นมีความสามารถที่แตกต่างกัน ลัสนั้นมีความสามารถที่คล้ายคลึงกับแซนยูทีอย่างเช่นการ teleport และการใช้กระดูกเหมือนกับพาเบลัส แต่ทว่าทางด้านของเมล เธอนั้นมีความสามารถในการควบคุมที่แข็งแกร่ง เลยสามารถอ่านทิศทางการ teleport ของลัสได้ มันเลยทำให้เมลนั้นเรียกมือกระดูกออกมา และทำการใช้มันตรึงร่างของลัสเอาไว้ แต่ก่อนที่เมลนั้นจะโจมตี ก็ถูกฟิกนั้นเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน เจ้าหนูน้อยขอร้องให้เมลนั้นไว้ชีวิต เลยทำให้เมลนั้นค่อยๆใจเย็นลงขึ้นมาบ้าง และในจังหวะนั่นเองก็ได้มีเสียงของคนคนหนึ่งดังขึ้นมา ไม่ว่าเจ้าบ้านั่นจะมีนิสัยแย่แค่ไหน แต่มีเพียงแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะลงโทษเขาได้สวัฟเฟลแซนได้เดินทางมาถึงบ้านของแซนยูทีเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะเริ่มต้นการสืบสวนสวัฟเฟลแซนได้ทำการแจ้งข้อหาให้กับเมลฟังเป็นประมาณว่า เธอนั้นเข้ามาคุกคามบ้านของคนอื่น และทำลายทรัพย์สินของพวกเขา นี่เธอไม่มีมารยาทหรือไง หรือว่าเธอเป็นอันธพาลไร้สมองผู้ไร้อารยะล่ะสวัฟเฟลแซนได้บอกให้เมลนั้นปล่อยตัวแซนยูทีและพาเบลัส ก่อนที่จะเริ่มต้นการสืบสวนสวัฟเฟลแซนได้ดึงตัวแซนคลาสสิกไปพูดคุยกันก่อน พวกเขานั้นพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวตนของเมล เธอนั้นมีพลังเวทมนต์ที่แตกต่างจากพวกเรา และมีลักษณะที่แตกต่างกับคนอื่นเป็นอย่างมาก ไม่เหมือนทั้งแซนและพาเบลัส มีเพียงแค่ลักษณะเดียวที่เหมือนกับ monster คนหนึ่งที่พวกเรานั้นเคยรู้จัก นั่นก็คือ WD Gaster แซนทั้งสองนั้นคิดตรงกันว่าเมลนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับ WD Gaster เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นแซนคลาสสิกก็ได้ถามสวัฟเฟลแซนไปประมาณว่า แล้วเราจะทำยังไงกันต่อล่ะ จะส่งเธอไปหาพระราชาอย่างนั้นเหรอ ซึ่งคำตอบของสวัฟเฟลก็คือ เดี๋ยวเขานั้นจะจัดการเองสวัฟเฟลแซนได้ทำการสืบสวนเมลด้วยคำถามต่างๆ คำถามแรกก็คือเมลนั้นมีพี่น้องหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ เมลนั้นไม่มีพี่น้อง และคำถามต่อมา เธอนั้นเป็นศัตรูกับมนุษย์ หรือว่า monster ล่ะ คำตอบของคำถามนี้ก็คือไม่ เธอนั้นไม่ได้เป็นศัตรูกับ monster หรือว่ามนุษย์ และคำถามต่อมา เธอนั้นมีเลเวลเท่าไหร่ และคำตอบก็คือ เธอนั้นไม่รู้ว่าเลเวลคืออะไร มันเลยทำให้สวัฟเฟลแซนต้องทำการอธิบายให้ฟัง เพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก รวมถึงสวัฟเฟลแซนเขานั้นอ่านใจของเมลได้ว่า เธอณตอนนี้ไม่ได้เต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลให้กับคนแปลกหน้าได้รับรู้ ทั้งที่มันมีเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้น ณ ตอนนี้สวัฟเฟลแซนต้องการให้เมลให้ความร่วมมือกับเขาเป็นอย่างมาก ถ้าหากไม่ทำเขานั้นอาจจะต้องใช้ไม้แข็งก็เป็นได้ สวัฟเฟลแซนได้ถามคำถามกับเมลไปอีกครั้งหนึ่ง เธอนั้นมี love อยู่เท่าไหร่ ซึ่งคำว่า love มันเป็นคำย่อของคำคำหนึ่ง ที่แปลเป็นไทยนั้นเรียกว่าเลเวลของระดับความโหดร้าย ทางด้านของเมลที่ได้ยินคำถามนี้อีกครั้ง เธอนั้นยังคงที่จะไม่ตอบคำถามนี้อยู่ดี ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้สวัฟเฟลแซนนั้นจะเป็นคนตัดสินมันเอง สวัฟเฟลแซนเขานั้นไม่สามารถปล่อยให้เหตุการณ์ในสมัยก่อนเกิดขึ้นอีกครั้งได้ สิ่งที่เมลทำนั้นเหมือนกับคนที่มี love มากเกินไป และพวกเขาเหล่านั้นจะมีบุคลิกที่ก้าวร้าวและรุนแรง ด้วยเหตุนี้ทำให้สวอปเฟลแซนไม่สามารถปล่อยให้เมลนั้นกลายเป็นฆาตกรฆ่าคนด้วยความสนุกสนานอย่างแน่นอน หลังจากทั้งหมดนี้มันก็เพื่อโลกที่แสนสงบสุข หลังจากที่เมลได้ยินเช่นนั้น เธอนั้นก็เริ่มที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆขึ้นมาบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งที่เธอยังคงไม่ get อยู่ก็ตาม ก่อนที่เธอนั้นจะขอโทษ ส่วนทางด้านของลัสหรือก็คือสวับเฟลพาเพลัสเขาก็ขอโทษเมลด้วยเช่นกัน คราวหน้าเขานั้นจะระวังก็แล้วกัน เพราะน้องชายของเขาไม่ชอบเห็นเหตุการณ์แบบนี้โคตรๆเลยแหละ และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้บรรยากาศตึงเครียดนั้นค่อยๆเบาบางลง ทางด้านของลัส เขานั้นได้ใช้ความสามารถในการตรวจเช็ค เพื่อที่จะเช็ค status ของเมลว่าเธอนั้นมีเลเวลเท่าไหร่ แต่ทว่าทุก status นั้นกลับเป็นเครื่องหมาย question mark ไม่สามารถหาคำตอบได้นั่นเอง ก่อนที่จะมีคำพูดจากสวัฟเฟลแซนดังขึ้นมา เขานั้นยังคงสงสัยเกี่ยวกับจักรวาลของเมลในปัจจุบันว่า เธอนั้นค่อนข้างจะรู้สึกแปลกใจกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องของเด็กมนุษย์ที่ปรากฏตัวขึ้นมา ทางด้านของพาบลัสยูทีเขานั้นคิดว่าฟิกของโลกของเมลอาจจะทำลาย barrier ไปแล้วก็เป็นได้ แต่ทว่าความคิดนี้ก็ถูกแซนยูทีนั้นขัดจังหวะเสียก่อน เพราะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะจำเด็กของตัวเองไม่ได้เลย รวมถึงเรื่องของพี่น้องของเธอเองเช่นกัน มีความเป็นไปได้ว่าเธอนั้นจะเป็นโครงกระดูกตัวตนอื่น ที่ไม่ใช่ทั้งแซนและพาไพลัส และด้วยความคิดนี้มันทำให้สวัฟเฟลแซนเขานั้นคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเป็นเช่นนั้น เธอก็คงมาจากจักรวาลที่แตกต่างกับพวกเราเป็นอย่างมาก ทั้งยูทีและสวัฟเฟลต่างก็เคยอยู่ในยุคสมัยที่อยู่โลกใต้ดินมาก่อน แต่ทว่ามีความเป็นไปได้ที่เมลนั้นจะมาจากโลกที่เธอนั้นเป็นคนฆ่าเด็กมนุษย์ของตัวเองก็เป็นได้ ทั้งที่เลเวลเองก็อธิบายออกมาเป็นเช่นนั้น มันไม่สำคัญว่าจะปกติหรือไม่ เพราะทางด้านของแซนคลาสสิกเองก็อธิบายไว้ว่า พวกเขานั้นไม่เคยพบเจอกับเธอมาก่อน หลังจากที่เครื่องจักรนั้นพังไป ตัวตนของเธอนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เหมือนกับว่าณตอนนี้ไทม์ไลน์ของเธอนั้นมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และแล้วบทสนทนาสุดท้ายของสวัฟเฟลแซนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เขานั้นสัมผัสได้ถึงออร่าที่แปลกประหลาดมาโดยตลอด และแล้วบทสนทนาลับก็ได้เริ่มต้นขึ้น สวัฟเฟลแซนได้ถามคำถามบางอย่างกับทางด้านของเมล โดยที่มันเป็นบทสนทนาที่ค่อนข้างจะยาวนาน และไม่มีการบอกใบ้ให้กับผู้อ่านเลยแม้แต่นิด มีเพียงแค่ท่าทีตกตะลึงของทางด้านสวัฟเฟลแซน พร้อมกับภาพสะท้อนในสมัยที่เขานั้นยังคงทำงานอยู่ภายในแลบของแกสเตอร์ ดูเหมือนว่าข้อสงสัยบางอย่างนั้นจะเริ่มคลี่คลาย ตัวตนของเมลนั้นมีความเกี่ยวข้องกับแกสเตอร์อย่างแน่นอน และเมื่อได้บทสรุปเช่นนี้ทำให้การสืบสวนของสวัฟเฟลแซนก็ได้จบลง ก่อนที่เจ้าตัวจะไปบ่นทางด้านของคลาสสิกประมาณว่า นี่นายค่อนข้างจะดูแลแขกของพวกเราไม่ค่อยดีเลยนะ ยังไงก็ตามฝากแขกคนนี้ไว้กับนายก็แล้วกัน หลังจากที่จบการสืบสวนสวัฟเฟลแซนนั้นก็คิดว่าจะกลับไปจดบันทึกบางอย่างก่อนที่เขาจะกลับมาถามคำถามอีกครั้งหนึ่ง และแล้วพวกสวัฟเฟลก็ได้เดินทางจากไป โดยที่ปล่อยให้ซานยูทีคอยดูแลเมลเอาไว้ด้วย และแล้วเรื่องราวของ Missing Scarf ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าสั้นๆที่เอามาเล่าให้ฟังกัน เป็นแนวในเรื่องที่จักรวาลหลักนั้นได้พบเจอกับตัวเองจากอีกจักรวาลหนึ่ง ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบเรื่องราวของ comic เรื่องนี้ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไป และเรื่องราวในวิดีโอถัดไปนั้นจะเป็นเรื่องราวของ AU อะไร สามารถส่งมาได้ในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าอ่านเจอและในเรื่องนั้นน่าสนใจ เรานั้นจะหยิบมันมาเล่าอย่างแน่นอน ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ ส่วนเรื่องราวของ Underverse มีแผนประมาณว่าจะสรุปตั้งแต่ 0.1 จนถึง 0.5 นะ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไป GGWP Good Game We Play ตอนนี้คอแตกไปเรียบร้อย ลาก่อย